ก็ขอกราบสวัสดีครับ วันนี้เรามาเล่น Minecraft สารคดีเอาชีวิตรอดคืนแรก เฮ้ย คืนแรกบ้านเถอะเหรอ คืนที่ 3 กันแล้วนะครับ อู้หู อย่าว่านะเป็นเหมือนอีกแล้ว มันเป็นไรวะ ถ้ารู้ช่วยคอมเมนต์มาทีนะครับ แต่จริงไม่หาให้ครับ ผมยังเลื่อนเลย Minecraft จ๋า อภัยให้ด้วย ขี้เกียจย้อนแล้วเนี่ย ว่าจะนั่งเล่นนอกรอบอยู่แต่กลัวท่านผู้ชมว่ากดนะ ต้องกดตกลง โอ้โห เป็นบ้าเป็นบอกับเวรกรรมละ แป๊บนะ โอ้ มันไม่กระตุกขนาดนี้เนี่ย เกิด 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 แหลก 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 กระตุก กระตุก เอ้ย ผมรู้สูตรอะไรแล้ว ถ้าเครื่องผมหลุดใช่ไหม ผมจะเก็บเหล็กปุ๊บ ถ้ามันหลุดปุ๊บ มันจะย้อนใช่ไหมครับ แต่ของในตัวจะไม่ย้อนอ่ะ เออ รู้เข้าใจไหม น่าจะเข้าใจกันนะ นี่แหละ ผมจะตัดไป มันได้ 2 นาทีแล้วแหละ ผมจะตัดไปตอนเข้าเกมเสร็จนะครับ เข้าเซิร์ฟเลย ก็ตามแผนเดิมนะครับ รีบกดเอา ปุ๊บ มันจะแหลกอีกไหม มันจะค้างอีกไหม จะค้างไหม ไม่ค้างใช่ไหม ไม่ค้างก็คือไม่ค้าง นี่ฮะ แต่วันนี้เราจะได้เล่นลิฟต์ เอ๊ะ สารคดีไหมเนี่ย คลิปนี้ วันนี้เป็นคลิปสอนปั๊มด้วย <laughs> ไม่ได้ปั๊มแบบอะไรหรอก จะเป็นเครื่องแหลกๆ นะครับ มาดูกันว่ามันจะได้ไหม เหล็กในตัวผมมีอยู่ 10 อัน ตัดไปตอนเข้าเกมเสร็จนะครับ ก็กลับมากันแล้วนะฮะ มาเช็คเหล็กในตัวก่อน นี่ฮะ 10 อัน ปึ๊บ เป็น 20 มันกระตุกไหมเนี่ย นี่ก็กลับมาด้วย แหลกอีกแล้ว คงจะไม่ค้าง มาอีกแล้ว ก็ไปสอนปั๊มไปด้วย เล่นไปด้วย อันนี้ก็ EP 4 4 ที่โคตรแหลก บอกเลยคำเดียว เดี๋ยวไปนั่งเล่นนอกรอบให้ก็ได้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ ใครชอบกดไลค์ ชอบมากๆ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆ ไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย